แป๊บนึงผมยังไม่เท่
<giggles>
แสงพอวะเนี่ย โอเคจัดมา
กูละหมั่นไส้มึงจริงๆ <chuckles>
เดี๋ยวนะ
เออ พูดถึงมึงเคยเห็นไอ้รูปไอ้นี่ป่ะวะเพจคาราโอเกะชั้นใต้ดินอะ <chuckles>
รูปอะไรเหรอครับ
ไอ้รูปล่าสุดอะที่มันเป็นรูปแบบโต๊ะพนันร่วงลงมา
หึ เรา
และแล้วรู้สึกไอ้เพจอะไรนะขอบสนามหรือขอบสนังเนี่ยแหละแม่งเอาไปตัดข้างล่างเป็นแบบ Duelist อะมึงเคยดูว่ายูกิโออะยูกิโอ
วางการ์ดวางการ์ดอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> เออ Duel <chuckles> โอเคสวัสดีครับทุกท่าน
โอเคครับ
สวัสดีสวัสดีคนดูดิมึงไม่ไหว้คนดูเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับคนดูทั้ง2,000คน
เออสวัสดีสวัสดีสวัสดี เอาจริงเออสวัสดีครับกับการอัดวิดีโอของเรากับการอัดรายการแบบใหม่ของเขาเรียกว่ารายการสมมุติว่าชื่อนี้นะครับผมคือต้องบอกกันเลยว่าจากสถานการณ์โควิดเองแล้วก็จากหลายๆปัจจัยด้วยทำให้เราต้อง มาอัดวิดีโอ
ออนไลน์ออนไลน์
ใช่อัดผ่านออนไลน์คือแม่งก็เป็นแบบครั้งแรกแล้วก็ทำให้รู้ว่า
มิติใหม่
แล้วก็แบบมันทำให้รู้ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตอะเราเคยใช้ชีวิตกันแบบนี้ เราเคยอัดวิดีโอกันแบบนี้เว้ยพูดถึง
ได้ครับ
ไม่ใช่โควิดดิปี <laughs> กูลั่น
ฮะ โอ้โห โควิดไทย
ปีใหม่ที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
โอเคโอ้ยดีนะไปเที่ยว
ได้ไปเที่ยวใช่ไหมไปเที่ยวไหนภูเก็ต
ไปเที่ยวมา ได้ครับใช่
ใช่ๆก็คือมันยังไม่ล็อกดาวน์แหละ
คนน้อยจัดอะ ต่างชาติคนไม่มีแล้วอืม
ก็คือมันยังไม่ล็อกดาวน์แหละก็สามารถไปได้อยู่นะแต่จริงๆใช่แต่จริงๆช่วงนี้ก็ไม่แนะนำให้ไปไหนนะครับผมแนะนำให้อยู่แต่บ้านอยู่แต่บ้านมากนะมึงอ่ะ
แต่โควิดก็ ผมก็อยู่แต่บ้านเนี่ยผมก็อยู่บ้านเนี่ย
เฮ้ยใช่เปล่าเฮ้ยเห็นขาผู้หญิงอยู่ข้างหลังกล้องอ่ะขาผู้หญิงขาวๆอ่ะ
ตุ๊กตานี่ไงหาตุ๊กตาเนี่ย
อ๋อ
คุณก็คุณก็พาย
<laughs> อย่าให้รู้นะอย่าให้รู้ว่าพาหญิงเข้าบ้าน <laughs> แม่จะตี
โอ้ผมไม่ใช่คุณนะนุผมไม่ใช่คุณนะนุโอ้โหพาสาวขึ้นห้องอ่ะ
<laughs> ไม่ต้องพูดโอเค
ไม่เอาไม่พูด
ไม่เอาไม่พูดโอเคนะครับผมวันเนี้ยคือจริงๆแม่งมีหลายเรื่องหลายข่าวหลายประเด็นแหละไหนๆก็จบปี2020มาแล้วคือแบบว่าพอผ่านช่วงวัยที่แบบว่าพอเริ่มขึ้นเลข2อ่ะด้วยอายุอนุนาเราก็แบบ
12อะไรอย่างเงี้ย
12
20
ไอ้สัส
ก็
<laughs> 20 พอแบบเราเริ่มอายุเลข2เนี่ยคือแว็บแรกในหัวกูตอนเนี้ยคือแบบ เหี้ยตอนกูม.1 กูทำอะไรนะจำได้ว่ากูเคยเล่นเกมเกมหนึ่งเว้ยมันเป็นเกมที่แบบว่าคือหลายคนอ่ะแม่งอาจจะแบบไม่รู้จักแต่คือยุคสมัยนั้นอ่ะแม่งเป็นยุคที่แบบดังดังมากช่วงแบบกูกำลังขึ้นม.ต้นอ่ะกำลังขึ้นม .1 ม .2 ไม่ใช่เอ็กช็อตเดี๋ยว
เอ็กช็อต พอยแบงค์
เฮ้ยก็ใกล้เคียงนะใกล้เคียงเอ้ยจริงๆเราว่า
เทลลันเนอร์
เอ้ยเทเลเดอร์ทุกวันนี้ก็ยังเล่นกันอยู่ <laughs> ส่วนโฟก็มีอยู่นะมีอยู่มีอะไรอีก
โซนโฟ ออดิชั่นปังย่า
ไอ้ โอ้โหยุคนั้นไม่เป็น
เลซิตี้
เอ้ยอุ้ย
อุ้ยเนี่ย เนี่ย
พูดถึงเลซิตี้เชี่ยชี้จุดกูจำได้ว่ากูเคยแอบขโมยตังค์แม่500มาไปเติม
แม่ครับลุงขโมยตังค์ครับให้แม่ดูด้วย
ไม่กูคืนแล้วแต่คือกว่าจะคืนก็กูม.4
คืนแล้วอะ
อ่ะ <laughs> จำได้ว่าตอนขโมยไปตอนม.5 เอ้ยป.5 ป.5 นะป.5
เฮ้ย โอ้
เออ
แย่ว่ะ
ดังนั้นมันก็เลยทำให้แบบว่าแบบพออายุเราเริ่มเยอะขึ้นเราเล่นเกมหลายๆเกมผ่านเรื่องราวหลายๆเรื่องราวมันทำให้เราแบบอยากพูดถึงอดีตมันถึงให้กำเนิดช่วงนี้มาฮะช่วงนี้จะมีชื่อว่าสมมุติว่าจะเล่าเรื่องการผจญภัยอันยิ่งใหญ่ให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เฉียบเฉียบครับเฉียบ
ยาวอะยาวอะ <laughs> ไอ้
ยาวยาว
ชื่
พูดใหม่พูดใหม่เหมือนเดิมป่ะเนี่ย
อ <laughs> กูว่าไม่เหมือนเดิม สมมุติว่าจะเล่าเรื่องการผจญภัยอันยิ่งใหญ่ให้ฟังกันงงไหม
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
เออ ช่วงนี้ก็ช่วงอ่ะอีกรอบหนึ่งสมมุติว่าจะเล่าเรื่องการผจญภัยอันยิ่งใหญ่ฟังกัน
อ่ะ ให้ฟังอีกครั้งนะ
เออเอางี้นะชื่อช่วงเนี่ย <laughs> เดี๋ยวให้ editor แม่งขึ้นให้กูพูดไม่ตรงสักรอบ
ครับ มันก็ได้ เตอร์ ดิเตอร์เขาขยันอยู่แล้วเขาตัดได้อยู่แล้ว
ไม่เขาไม่ได้คือเขาปากอาจจะแบบว่าขยันไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมตัดได้ในใจนี่แบบ
แต่ใจ มึงพูดที่อะไรเนี่ย
กำหมัดแล้วกำหมัด
ขอโทษครับ
<laughs> กำหมัดเลยโอเคคืออย่างที่บิวเกริ่นไปก่อนหน้านี้พอช่วงแบบว่าเราม.1 ม.2 กันมันเป็นช่วงที่แบบไอ้ยุคร้านอินเทอร์เน็ตบูมช่วงนั้นไปร้านเน็ตบ้างปะไปร้านเน็ตบ้างปะ
ใช่ครับ ไม่ไปครับผมไม่เคยไปเลย
ใช่เหรอเฮ้ย
เพิ่งไปตอนมหาลัยเนี่ย
เอาเหรอพลาด
เฮ้ยแต่มันไปเคฟด้วยว่ะไม่ได้ไปร้าน
เออใช่คือต้องเล่าก่อนว่าส่วนตัวผมเนี่ยมีโรงเรียนอยู่ใกล้ถนนหลักที่แม่งจะเข้าตลาดไปใช่ไหมแล้วคือตลาดมันก็จะเป็นแบบว่า terminal ไอ้เหี้ยกูไม่รู้ว่าจะใช้คำไทยว่าอะไรอะ terminal อะเออนั่นแหละ เขาเรียกว่าจุดศูนย์กลางคมนาคมที่จะไปที่อื่นอ่ะคือแบบเป็นศูนย์รถเยอะๆคือแบบอู่ท่าเรืออู่ท่ารถเมล์อู่รถตู้อะไรอย่างเงี้ย
ท่าเรือเฉย
เฮ้ยแต่ท่าเรือก็มีท่าเรือก็มี
ครับ คุณอยู่ไหนเนี่ย
feel นั้น มีนบุรีอ่ะแล้วทีเนี้ยเวลาผมเลิกเรียนใช่ไหมระยะทางจากโรงเรียนผมเข้าตลาดมีนบุรีอ่ะแม่งจะไม่ไกลมากเว้ยและระหว่างทางที่เดินไปอ่ะแม่งจะมีแบบพวกร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ร้านแบบร้านเน็ตอ่ะร้านเกมเลยแล้วคือแบบช่วงวัยม.1
อืม
ม.2 เนี่ยมันเป็นช่วงที่แบบว่าผมเดินกลับจากโรงเรียนเพื่อเข้าตลาดมีนเพื่อจะไปต่อรถบ่อยมากเว้ยแล้วคือแบบมันมี moment หนึ่งที่แบบกูเดินเข้าไปเว้ยแล้วแบบว่าแม่งเขาตะโกนมานะไอ้เหี้ยมึงเอาเซ็ตพันกูไปเหรอเดี๋ยวกูแม่งไปเอาเซ็ตหมื่นมาตบเลยไอ้เหี้ย feel อย่างเงี้ย feel แบบเซ็ตหมื่นเซ็ตพันไอ้ละ
ขิงขิงขิงเฉย
ใช่ใช่ไอเราก็แบบว่าเหี้ยอะไรคือเซ็ตหมื่นเซ็ตพันวะพอไปลองดูจอเขาดีๆอ่ะอ๋อไอ้เหี้ยมันคือเกม WarZ นี่หว่าคือจริงๆต้องเล่า
อืมวอซี
ใช่คือต้องเล่าอย่างนี้ไปรู้จัก WarZ ป่ะรู้จัก WarZ ป่ะ
รู้ครับรู้ครับเคยเล่นอยู่แต่เล่นยุคหลังๆแล้ว
เออใช่ ใช่ไหมเล่นยุคที่มันแบบคนไทยเล่นกันเยอะๆอ่ะ
ใช่
เพราะงั้นเราจะไม่เล่าเรื่องยุคหลังๆเพราะหลายหลายคนอาจจะมีประสบการณ์กับยุคหลังๆแล้วอย่างผมส่วนตัวไอ้เหี้ยสัปดาห์ละ300มีอยู่
ครับ เฮ้ยเติมหนักเติมหนัก
ช่วงนั้นเดือนกว่าเดือนกว่า1เดือนสัปดาห์ละไม่ถึง300หรอกแต่ว่าก็เยอะอยู่นะ <chuckles> สำหรับเด็กวัยมัธยมนะเด็กวัยมัธยม
ก็เจ็บอยู่อ่ะก็เจ็บอยู่
มันคือวัยมัธยมนะมันก็คือแม่งเยอะอยู่ถามว่าตอนนั้น
สัปดาห์ละ300คุณได้วันเท่าไหร่เนี่ย
ไปหยิบในกระเป๋าตังค์
อะไรนะ
<laughs>
คุณไปหยิบอะไรมานะ
กูไปขโมยเงินแม่มา
ทุกอาทิตย์เลยเหรอ
<laughs> ไม่ทุกอาทิตย์คือไอ้ที่ผมว่าสัปดาห์ละ 300อ่ะ
แม่ครับขโมยตังครับ
ไอ้สัปดาห์ละ300อาจจะไม่เป็นจริงแต่คือถ้าสมมติว่าคือมันก็มีบางสัปดาห์ที่แบบผมหยิบ300ไปแต่บางสัปดาห์ผมก็แบบไม่หยิบไงนึกออกปะ
2,000เลยอ๋อไม่ใช่อ๋อไม่หยิบไม่หยิบ
เอ้ยไม่ หยิบบางสัปดาห์ไม่หยิบไงเอ้ยแต่ไอ้เรื่องขโมยตังค์แม่เรื่องจริง
คนนี้ อ๋อ
<chuckles> เรื่องจริงเนี่ย
แม่รู้ยัง แม่รู้ยัง
รู้บางส่วน <laughs> ไม่เงินแม่ก็คือเงินลูก
แม่เขาขโมยเยอะ เออเงินแม่ก็เหมือนเงินลูกอะนะ
ประมาณนั้นอ่ะแต่ว่า
ใช่ถูก
มันก็เป็นเรื่องวัยเกรียนๆที่แบบว่ามันไม่ถูกมันไม่ควรนะสำหรับวัยเด็ก <chuckles> แต่คือทีเนี้ยมันก็ทำให้ผมคิดว่าคือจริงๆที่บ้านผมก็มีคอมพิวเตอร์อยู่นั่นแหละแต่ว่าทีเนี้ยคือแบบว่าเล่น feel ที่บ้านกับเล่นที่ร้านแม่งจะแบบแตกต่างกันนึกออกป่ะแล้วทีเนี้ย Infestation ต้องบอกก่อนว่า War Z เนี่ยมันมีจุดกำเนิดมาจากเกมชื่อ War in Z เว้ย รู้จักชื่อนี้ป่ะ War in Z
เออเออ
เพิ่มคำว่า in คือ War Z C มันเป็นตัว Z ใช่ป่ะแต่ทีเนี้ย
ครับ
ไอ้ War in Z อ่ะมันคือคำว่า in แล้วก็ตัว C C cat อ่ะตอนแรกจะเป็น War Z C Zebra C Zoo C อะไรอย่างเงี้ยแต่มันมีจุดกำเนิดมาจาก War in Z เว้ยซึ่งจริงๆอ่ะมันเป็นเกมแนวๆคล้ายๆกับ
ดี
Arma ใช่ feel เหมือนแบบจำลองการรบการทหารแต่มันจะมาในธีมของทีม Deathmatch หรือว่าอะไรที่มันค่อนข้าง casual กว่าคือระบบเกมตอนนั้นค่อนข้างดีและทีเนี้ยมันก็เลยมี mod มาเว้ยเป็น mod ชื่อว่าตอนช่วงแรกๆอ่ะช่วงแรกๆช่วงที่พี่เอก Hard Rocker เล่นอ่ะมันเป็นช่วงที่โอ้โหนานมากอ่ะ2010 กว่าๆมั้ง11 12ประมาณเนี้ย มันจะเป็นช่วงที่แบบว่าWar in Z เนี่ยยังไม่เปลี่ยนชื่อใหม่มันยังต้อง run ผ่านตัวโปรแกรมเดิมคือต้องบอกเลยว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่เกมมันสนุกที่สุดแล้วเว้ย รู้ไหมทำไมมันถึงสนุกที่สุด
ทำไมครับ
เพราะกูได้ขโมยตังค์แม่ไปเล่นไม่ใช่
อ่าผมว่าเลย
<laughs> ไม่ใช่
มันตื่นเต้นเลยตอนหยิบตังค์อะตอนหยิบตังค์มันตื่นเต้นเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋ออ๋อแล้ว
คือที่บอกว่าอันนี้ส่วนตัวประสบการณ์ส่วนตัวผมนะผมชอบ timing ของช่วงนั้นมากกว่าเพราะว่า WarZ ในช่วงนั้นอ่ะมันเป็นประสบการณ์ของการเล่น roleplay นึกออกปะแบบคุณไม่รู้แหละคุณเข้าเกมมาคุณอาจจะมีเพื่อนอาจจะมีอะไรแต่ถ้าสมมติคุณไปเจอคนอ่ะในช่วงแรกๆอ่ะช่วงที่แบบเกมเปิดมาใหม่แรกๆด้วยประสบการณ์ที่ว่าเป็น roleplay อ่ะคือปืนจะหายากละหนึ่งอย่างที่สองที่มันจะหายากตามก็ตามคือกระสุนกับปืนในเกมนั้นนี่มันเป็นอะไรที่มันหายากมากเว้ยและสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในเกมณตอนนั้น
เวลาตายปะ
ใช่ๆเวลาตายของเราก็จะตกด้วยแล้วก็
ผมว่าแล้ว
ซอมบี้อ่ะน่ากลัวมากและถ้าสมมติเราถืออาวุธระยะประชิดอย่างเงี้ยคือแบบต้องบอกเลยว่ามันคือต่อให้เป็นอาวุธระยะประชิดอ่ะถ้าสมมติฝั่งตรงข้ามที่เป็นมนุษย์ด้วยกันอ่ะเป็นคนด้วยกันอ่ะถือคาตานะมาผมก็วิ่งหนีอะเว้ยคือยุคนั้นมันเป็นยุคที่มันเป็นความ roleplay มันเป็นความที่แบบว่าคุณได้แบบเออคือมันความรู้สึกจริงๆอะที่ต้องเอาตัวรอดจากทั้งซอมบี้แล้วก็คนที่ไม่ค่อยไว้เนื้อเชื่อใจนึกออกเปล่า
คนก็ไม่มันก็ไม่น่าเชื่อใช่ไหม
เออ เออใช่คือแบบถึงแม้จะเปิดไมค์มาเฮ้ย friendly เว้ยคนไทยเปล่าคนไทยเปล่าเออกูคนไทยแต่กูไม่อยากยุ่งกับมึงมันก็จะมี feel
อาจจะเหลี่ยมก็ได้ใช่
อาใช่ๆแล้วทีเนี้ยจุดที่ปลอดภัยในเกมนั้นที่สุดอะคือ safe zone เว้ยซึ่ง safe zone อะมันจะมีรัศมีอาณาเขตอยู่มันจะมีรู้สึกน่าจะเป็น3 safe zone มี safe บน safe กลาง safe ล่างประมาณนั้นในเกมณช่วงนั้นนะคือต้องบอกก่อนเลยว่าไอ้ตอนขาเข้ากับขาออก safe zone อะมันเป็นอะไรที่เหี้ยมากต้องบอกก่อนเลยว่าเกมนั้นน่ะระบบเกมนั้นณปีนั้นณพศนั้นมันก็คือการแบบว่ากว่าจะ disconnect ได้อะคุณต้องใช้ระยะเวลา10วิแล้วยังไม่นับรวม delay เซิร์ฟเวอร์ยังไม่รวมอะไรด้วยนะเว้ย <laughs> คือต้องบอกก่อนเลยว่าแล้ว
คนเล่นเยอะใช่
ใช่ๆแล้วคือเกมเนี้ยออกตรงไหนครั้งถัดไปที่เข้าเกมมึงก็จะอยู่ตรงนั้นที่เดิมเว้ยแล้วทีนี้มึงนึกภาพออกไหมสมมุติแบบว่าเออกูแบบอยู่ใน safe zone สมมุติคุณไปเกิดเมืองไหนก็แล้วแต่แล้วคุณวิ่งเข้า safe zone ใช่เปล่าแล้วคุณออกเกมกลับเข้ามาเกมใหม่คุณก็จะอยู่ใน safe zone เดิมแต่ทีเนี้ยพอคุณต้องการแบบเฮ้ยออกไปหาของบ้างว่ะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เคยมีประสบการณ์อยู่วิ่งออกไปแบบพ้น safe zone ได้4-5ก้าวเสียงปืนที่ดังตุกๆๆๆคือแบบไล่ยิงผมที่แบบโอ้โฮแล้วก็ตายแล้วก็แตกแตกใช่แตกแตกจริง
แต่ แต่ของก็หายอะดิ
หายหมดเลยคือแบบมันเป็นความรู้สึกที่แบบโคตรกำหมัดอะแบบทำอะไรไม่ได้ไม่มีเพื่อนไม่มีอะไรอันเนี้ยคือ
ใช่ ทำสิ่งที่ทำได้ก็คือกลับไปขโมยตังค์แม่เติมใหม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ช่วงนั้นจะยังไม่เติมช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ต้องซื้อด้วยมั้ง Infestation ถ้าจำไม่ผิดนะเออแล้วคือตอนแรกมันเป็น
อืม
WarZ ที่เล่นใน War เอ๊ย War in Z ที่เล่น WarZ ใช่ไหมที่มันไอ้นี่ด้วยกันแต่ทีเนี้ยภายหลังอะมันมีการแบบแยกกันมาเว้ยว่าเออเกมใหม่นะเป็นอันเนี้ยแหละแต่ว่าชื่อ Infestation Survival ประมาณเนี้ยแหละแล้วทีเนี้ย
ครับ
คือเขาเรียกว่าอะไรนะคือแบบว่ามันก็เป็น feel ที่แบบสนุกนะคือตอนเด็กไม่รู้เอ๊ยไม่ใช่ตอนเด็กช่วงแรกๆของเกมเนี่ยไม่รู้ว่าใครจะเล่นยังไงก็แล้วแต่ไม่รู้แหละแต่คือส่วนตัวผมก็เล่นไอ้นี่เว้ยกูเล่นแบบว่าออกไปเก็บของที่เมืองเอาของมาเก็บใน safe zone แล้วก็ออกจาก safe zone ไปเมืองใหม่นึกออกเปล่าแล้วคือ
อ๋อ ฟาร์มอย่างเดียวเลยเหรอ่ะ
ใช่แล้วคือ feeling ที่เหี้ยที่แบบ ที่สุดอะมันก็คือ feeling แบบว่ากูจะถึง safe zone อยู่แล้วอีกไม่กี่ก้าวคือกูจะถึง
อ่ะ
safe zone อยู่แล้วแม่งขับรถมาไล่ยิงคือ
ก็ตาย เรื่องแตกเลย
ไม่เป็นอะไรที่ ใช่ๆๆยากมากแล้วกาลเวลาคือระบบเกมมันก็ทิ้งอยู่อย่างงั้นหลายปีอยู่แหละจนแบบมันเริ่มเบื่อมันเริ่มอิ่มตัวคนไทยเขาเลย feel แบบปรับให้ casual ขึ้นโดยการมีการแบบว่ารวมตัวกันรวมตัวกันแล้วคือแบบปืนอะไรพวกเนี้ยพอ WarZ อะมันจะมี feel แบบนึกออกเปล่าเปิดเซิร์ฟเถื่อนอะ
อืม
feel เซิร์ฟเถื่อนอะเซิร์ฟเถื่อนก็คืออาวุธ drop เยอะขึ้นปืน drop เยอะกระสุน drop เยอะเกราะ drop เยอะยา drop เยอะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันแทบจะกลบความเป็น roleplay ความวิ่งหนีซอมบี้ความแบบไม่ค่อยไว้เนื้อเชื่อใจกลายเป็นการรวมตัวกันเป็นแก๊งเป็นแก๊งเพื่อไป war ในเมืองนั้นๆน่ะนึกออกเปล่าอาใช่ feel มันจะ feel นั้น
ยกพวกตียกพวกตี
เออ feel มันจะยกพวกตีแล้วมันก็จะมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะแบบเติม500เซตอันนี้นะเกราะบวกเท่านี้อะไรเท่านี้นะด้วยความเป็นเซิร์ฟเถื่อนแบบผู้พัฒนาเซิร์ฟมันก็ปรับแต่งกันได้ไงเออคือ
ปรับกันเอง
<coughs> ใช่ มันเป็นช่วงที่แบบว่าคือ WarZ แม่งเริ่มแบบเลอะเทอะอะเอาจริงๆเอาจริงๆจากใจที่เล่นตั้งแต่เกมมันเริ่มพัฒนาเลยอะมันก็แบบแอบเสียดายนะที่แบบเออเกมแม่งกลายมันเป็นแบบนี้ได้แล้วคือคนไทยอะแบบเด็กร้านเกมเอาง่ายๆคือเด็กร้านเกมแบบอย่างผมอย่างเงี้ยก็ไปเล่นเซิร์ฟเถื่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็สนุกกว่าที่จะแบบได้ยิงคนได้อะไรคนใช่เปล่าล่ะแต่ว่าคือแบบเสน่ห์ของความเป็นเซิร์ฟหลักความเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เริ่มลดทอนลงไปมันก็น่าเบื่อจนสุดท้ายจนแล้วจนรอดก็นั่นแหละเป็น WarZ อย่างที่หลายๆคนเห็นในปัจจุบันนี้ถ้ายังมีใครเล่นอยู่นะก็มีเปล่ามีเปล่าวะ
มีบ้างแต่น้อยมั้งแต่น้อย
มีล่า ฮะ อืมใช่แต่น้อยคือล่าสุดอะทาง Steam ได้ให้บริการเกมเนี้ยแหละแต่ว่าเปลี่ยนเป็นชื่อว่า New Z ก็มีการเติมมีปืนมีอะไรนั่นแหละคือมันก็แบบมันก็ยังทัดเทียม Infestation แต่ก่อนไม่ได้อะนึกออกใช่ไหมคือแบบมึงนึกออกใช่เปล่าเกมที่แบบแม่งเล่น roleplay จัดๆอะวันหนึ่งแม่งกลายเป็นเกมแบบยกพวกตีกันอย่างเงี้ยเออใช่คือแบบถามว่ามันสนุก
แบบ GTA ลงเพลง
เออๆ feel นั้นน่ะ feel นั้นน่ะคือจาก GTA ออนไลน์กลายเป็น GTA Roleplay อย่างเงี้ยคือถามว่ามันสนุกไหมคือก็ต้องบอกว่ามันสนุกนะถ้าแบบถ้าเล่นแบบ community เล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมันสนุกแต่คือแบบ
แล้วแต่คนชอบเลย
เออใช่มันก็แล้วแต่คนชอบแล้วแต่รสนิยมแต่สำหรับกูกูบอกเลยว่าแบบแอบเสียดายนิดๆอะ
ชอบความเก่ามากกว่า
เออใช่คือชอบความที่แบบว่าเราถือไม้กระบองไม้เบสบอลน่ะคือตามหลักความเป็นจริงเนี่ยไม้เบสบอล damage มันจะเบาใช่ไหมฝั่งตรงข้ามถือคาตานะคือกูก็วิ่งแล้วอะนึกออกเปล่า
อืม
<chuckles>
ใช่ครับ
เออนะก็ประมาณเออใช่ประมาณนั้นแหละอาแล้วมึงอะมีเกมอะไรที่แบบว่าตอนเด็กแม่งเป็นแบบเนี้ยโตมาแม่งเป็นอีกแบบหนึ่งไหมฮะ
ถือมีด ทีวี นะ อ๋อถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งเหรอ
อืมเกมที่แบบรูปแบบเหมือนเดิมแต่ผู้เล่นมันไปปรับเปลี่ยนให้แม่งแบบเปลี่ยนแนวการเล่นอะฮะ
ทีวีหรือเปล่าทีวีได้ปะใช้โปรอะแต่มันก็คนมีโปรตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วนี่
PB เออๆๆๆใช่ ใช่ๆๆไม่เมื่อก่อนมันโปรไม่เยอะมากนะ
เปิด
PB
เออใช่ก็เนี่ยแหละทีวีแหละก็พอเวลายิ่งผ่านไปโปรก็ยิ่งเยอะ
เออ ใช่ไหมแล้วพวกแบบย้อม skin ขายอย่างเงี้ยเหี้ยพูดแล้วแม่งเจ็บจี๊ดเลยว่ะคือสมัยก่อนอะกูจำได้ที่เล่น
ก็ ไม่น่าเล่น
PB แรกๆมึงรู้จัก M4 พันผ้าเปล่า
รู้รู้
เออปืนนั้นใครมีแม่งโหดนะเว้ยโคตรโหดอะ
สีขาว
M4 พันผ้าใครเล่นแบบโคตรโหดอะ
ผมใช้แต่อักกับคิดเลยดิตอนช่วงนั้นอะ
เออสมัยนั้นคือใครมีอักมีคิดอะไม่ได้
คิดคู่คิดคู่
เออไม่แม่งไม่ได้หมายความว่าแม่งรวยอย่างเดียวนะเว้ยคือต้องเก่งด้วยเพราะว่าแบบสมัยนั้นมึงต้องทำฉายาใช่เปล่าล่ะอักกับคิดอะ
ไม่กูเติมอย่างเดียวเลยกูไม่กูถาวรเลยกูเติมอย่างเดียวเลย
ใช่เหรอ ไม่ยุค PB ก่อน คือมันจะมีช่วงเปลี่ยนค่ายที่เข้ามาค่ายสีแดงอ่ะก่อนหน้านั้นจะเป็นค่ายอะไรนะทูทูอะไรสักอย่างลืมชื่อค่ายแล้วยุคนั้นจะเป็นยุคที่แบบว่ามึงต้องใช้ฉายาแรกเว้ยคือแบบเติมมันจะไม่มีคือปืนเติมก็ส่วนปืนเติมปืนคิดกับอาร์คอย่างเงี้ยแม่งก็แบบต้องใช้ฉายาใช้อะไรพวกเนี้ยเพื่อไอ้นี่พีพีก็มีแบบแนวๆคล้ายๆ Infest แต่ว่าก็ประมาณนี้แหละ
ได้ครับ
ก็สำหรับใครเพื่อนๆคนไหนที่มีเกมที่แบบว่าเฮ้ยฉันเคยสัมผัสประสบการณ์เกมเนี้ยที่ในอดีตแม่งดี มากๆแบบดีดีจัดๆเลยแต่พอแบบกาลเวลาผ่านไป community ผ่านไปแม่งทำให้แบบเกมดีที่ในอดีตของเรากลายเป็นเกมที่แบบดูแล้วอเนจอนาถใจอ่ะก็สามารถแชร์มาได้นะไม่ว่าจะเป็น
ผมอยากเล่นโซนโฟอ่ะ
โซนโฟมันก็ยังมีคนเล่นอยู่นี่
จริงๆมันปิดเซิร์ฟไปช่วงหนึ่งใช่ปะ
ใช่ๆมันจะมีช่วงปิดเซิร์ฟช่วงหนึ่งคือแบบไม่รู้ช่วงไหน
นั่นแหละ
ก็ประมาณนั้นนั่นแหละ
ครับ
โอเคก็วันนี้ก็เราเอามาคร่าวๆแค่นี้นะครับผมกับช่วง <laughs> กูต้องพูดชื่อช่วงจริงๆเหรอวะ
ช่วงลืมไปแล้ว
<laughs> สมมุติว่าจะเล่าเรื่องการผจญภัยอันยิ่งใหญ่ให้ฟังกัน
ยาว
ไอ้เหี้ยมันยาวชื่อช่วงนี้เลยไอ้สัส
ช่วงก็2 นาทีแล้ว
ใช่ก็ช่วงก็2 นาทีแล้วโอเคก็ถึงเวลาพอเหมาะพอควรของเราแล้วนะครับผมก็สำหรับใครที่ติดใจรายการของเราแล้วก็ชอบใจเราก็สามารถกดติดตามคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้
Subscribe กดไลค์กดแชร์
ใช่ ใช่ขายของหน่อยดิมึงโสดป่ะโสดป่ะ
ขายอะไรตรงนี้วะเนี่ย
<laughs> อะไรเอาไม่พูดไม่ได้เหรอแต่ผมโสดครับดีคนจริง
ศิลภพโสดนะครับ
ใช่ใช่ใช่พูดถึงขอติ่งนิดหน่อยนิดหน่อยละกันคือคืนเนี้ยมันเป็นคืนวันที่6เราอัดกันวันที่6วันพุธที่6มกราคมปี 2021ฮะอะไรนะ
จีบได้ Just Manchester City คืนนี้คุณอย่าลืม
ใช่ มึงว่าสีอะไรมึงว่าแมนเชสเตอร์จะเป็นสีอะไร
โอ้ บลูบลู
แน่นอนแท็กเลยเพื่อนไฮไฟ
ยังไงยังไงแมนซีมันก็ต้องเข้าอยู่แล้วเว้ย
แน่นอนอยู่แล้วเอ้ยแต่ไม่แน่นะไอ้เหี้ยรอบชิงแม่งมูรินโญ่เก่ง
เฮ้ยแต่ก็ไม่แน่หรอกโซชาชอบถ้วยเล็ก
อ๋อใช่โซชาไม่ใช่มูรินโญ่นี่หว่ากูลืมกูขอโทษ
เออเออโซ
โซชา
โซชามันเอาอยู่แล้ว
ชอบถ้วยเล็ก แต่นะ
เพราะทีมโค้ช
<coughs> แต่ถ้าพูดจริงๆอ่ะ
ฟาร์ม
อะไรนะ
โซชาไง
อ๋อ
ต้องแบบก็ต้องเก็บทุกถ้วยไว้ก่อนเพราะว่าไม่รู้แบบจะได้ไหม
<laughs> มึงแม่งดูถูกเขา
เออผมวิเคราะห์ไง
อ๋อใช่แต่ถ้าดูจากรูปเกมที่ผ่านมาคือแมนซิตี้ค่อนข้างที่จะรับพอสมควรรับเยอะ
แต่นัดล่าสุดแมนซิตี้ก็ชนะมา
โอเคใช่ใช่ใช่
ชนะเชลซีกดมา3-1แล้วโอ้โหเกมรุกโคตรดีอะ
จริงประมาณนั้นแหละดี
ก็ถือว่าน่ากลัวน่ากลัวนะนี้ก็น่าติดตามครับ
น่ากลัวจัดอ่ะยังไงก็
ถ้าแมนยูไม่เสียประตูเร็วก็มีสิทธิ์
ใช่มีสิทธิ์กูมองว่ามีสิทธิ์เยอะด้วย <coughs> จริงๆ
ถ้าเกิดแมนยูเสียประตูเร็วก็นั่นแหละใจมันก็แผ่วอ่ะก็ต้องรอดูครับ
ใช่เดี๋ยวลองดูกันอีกทีนะจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะก็รอดูกัน 02:45 นะครับผมแต่สำหรับผมไม่รอ
หลับ
ง่วง <laughs> เออโอเคสำหรับวันนี้ผมนุกครับผม
ผมบิวครับ
ไปก่อนนะบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่มุกเหรอนุกไม่มุกเหรอนุก
มุกเหรออยากได้มุกเหรอใช่กูต้องนั่งคิดอีกเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
เอามุกอะไรดีอะ
สุดท้ายนี้สุดท้ายนี้
สุดท้ายนี่
ไม่ว่าหมาจะเร็วแค่ไหนก็ต้องแพ้ลาเพราะว่า
ลาไปก่อน
ขอบคุณครับ บาย
เขาเล่นเดือดเกลื่อนแล้วว่า
ไม่ได้เอา คนอื่นเราเหมือนคนอื่นด้วยแหละเออเราเหมือนคนอื่นด้วยนะ
ฮะ อ๋อไม่ได้เอาหา อ๋อเอาเหมือนคนอื่น เอาเหมือนคนอื่นอยากไม่เหมือนคนอื่นวะมีมุกหนึ่งมีมุกหนึ่ง
งั้น เอาใหม่โอเค
เอาใหม่มีมุกหนึ่งมีมุกหนึ่ง
ไปเราต่อเลยเราเอาหมด
เออคือวันก่อนเว้ยกูไปเขาเรียกว่าอะไรนะร้านค้าแถวบ้าน
ลงอ่างอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ลงไม่ได้ไอสัตว์เขาปิดแล้วโควิด
อ๋อ อ๋ออ๋อเออเอารู้ดีนะเนี่ยไปไหม
รู้ดีไม่ดีไม่รู้ไอ้เหี้ยเดินเข้าไปอ่ะเฮียนุกสวัสดีค่ะ
อ๋อเฮียนุกเปิด member ยังครับ
<laughs> อย่าพูดอย่าพูดเดี๋ยวเขารู้ว่ากู VIP
มาทุกวันมาทุกวันเฮียนุกมาทุกวัน
ไอ้บ้าไอ้บ้า <laughs> เรื่องจริงที่ไหน
ไม่น่าทำไมเลิกกับแฟนนี่นี่เอง
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้าผมพูดว่ามันเป็นเรื่องจริงนะใครที่ไปอ่านแล้วเจอผมถ่ายรูปมาเลย <laughs>
ถ่ายทุกวันเลย
ไอ้บ้าไอ้สัตว์ไม่ได้ไปมีมุกนึงผมไปร้านค้าแถวบ้านแล้วทีเนี้ยมันเป็นร้านปิ้งไส้กรอกใช่ไหมคือด้วยความที่แบบว่าหมู่บ้านผมมันเป็นหมู่บ้านไงผมก็แบบว่าเอ้ยเอาไส้กรอก2ไม้แล้ว <coughs> ไส้กรอก2ไม้แล้วผมรู้จักกับเจ้าของร้านเขาก็ตะโกนมาบอกเอ้ยปิ้งเลยปิ้งเลยให้ดูก็ปิ้งเสร็จอะไรเสร็จใช่ปะไอ้จังหวะที่ไอ้จะใส่น้ำจิ้มอ่ะคือไส้กรอกมันจะมีน้ำจิ้มด้วยใช่ปะล่ะ เขาก็ตะโกนมาเอาน้ำจิ้มไหม <laughs> ก็น้ำ เปลี่ยนไม้โทเป็นไม้บวกจัตวา <laughs> คือเขาตะโกนมาไกลๆมันคือน้ำจิ้มเว้ยแต่คนที่อยู่หน้าร้านน่ะด้วยกัน3คน
แล้ว
2-3 คนน่ะ <laughs> เขาได้ยินว่าเป็นไม้จัตวาจออีมอ
โอ้เขาหูฟาดเลยดิ
เออใช่ใช่ใช่เออไปเหอะ
อ่ะอันนี้คือจบแล้วเหรอ
เออเหี้ยไม่ฮาเลยเวน ไปได้แล้วไป